สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัว macbook Pro 13 ปี 2020 นะครับผม ซึ่งเป็นตัว Core i5 Gen 8 นะครับ ตัวที่ถูกที่สุดก็คือ 42,900 บาท อันนี้ก็เพิ่งส่งตรงมาจากสิงคโปร์เลยนะครับผม นี่เลยนะ ซีลอะไรก็ยังไม่แกะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับผม นะครับ ฉีกเรียบร้อยวับ โอ้โห กล่องนี้แบบนี่มัน MacBook Pro จริงๆนะครับผมวับ ซีลอะไรนี่อยู่ในซีลเลยนะครับ ไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับผม เนี่ยนะครับสำหรับตัวนี้นะก็เป็นตัว Core i5 Gen 8 นะครับ ที่เป็น RAM 8 GB นะครับผม DDR3 Bus 2133 นะครับผมก็มาพร้อมกับ SSD ขนาด 256 GB ด้วยกันนะมาดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม Apple ทำกล่องค่อนข้างดีนะครับ มีแบบที่ฉีกซีลตรงนี้ให้ด้วยนะผมไม่ต้องใช้คัตเตอร์อะไรมากรีดนะครับนี่ก็ดึงออกมาเลยนะครับผมนี่ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว มาดูภายในกันครับผม วับ โอ้โห สัมผัสได้ถึงกลิ่นที่มันออกมากลิ่นใหม่นะครับผมเดี๋ยวเอาวางกล่องก่อน ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีที่ดึงนะครับ ให้ตัวเครื่องดึงออกมาได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับผมเอาตัวเครื่องมาก่อน ภายในกล่องก็จะมีเนี่ยครับสายชาร์จนะครับผมเป็นนี่หัว C to C ส่วนอะแดปเตอร์นะครับก็จ่ายไฟอยู่ที่ 61 วัตต์ด้วยกันนะผมเป็นแบบ PD ด้วยนั่นเองนะครับผมภายในกล่องก็มีแค่นี้เลยนะครับโบเบละนะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน ก็คือมีคู่มือสายชาร์จ แล้วก็อะแดปเตอร์แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมเอาละครับทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับผมต้องบอกก่อนว่าโอ้โหความหรูของ MacBook Pro เนี่ยมันหรูจริงๆนะจับแล้ว feeling นี่คือแบบรู้เลยว่าของดีมีราคานะครับผมตัวนี้นะครับจะให้
Okay.
Thunderbolt 3 มาแค่ 2 พอร์ตนะครับผมซึ่งจะต่างกับตัวที่เป็น i5 Gen 10 นะครับผมตัวนั้นจะมี 4 พอร์ตนะครับผมอันนี้ก็ไซส์เครื่องก็ MacBook Pro 13 นะครับขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดีนะครับเปิดมือเดียวได้นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ตัวแผ่นรองหน้าจอนะครับผมก็รูดออกไป ส่วนดีไซน์ด้านในนะครับคีย์บอร์ดอะไรเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับมี Touch Bar อยู่ที่ด้านบนนะแต่จะแยกปุ่ม ESC กับปุ่มสแกนลายนิ้วมือออกมาต่างหากนะครับผมอันนี้ก็คือเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลยนะครับพอเปิดฝาเครื่องมาปุ๊บเจ้าตัว MacBook นี่ก็จะถามว่าจะ setting ยังไงนะครับผมคือมันจะเปิดอัตโนมัติเลยนะเดี๋ยวให้บอลขอเซตแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันเอาละครับเมื่อ sign in เสร็จแล้วหน้าตาเปิดเครื่องมาก็จะประมาณนี้นะครับหน้าเดสก์ท็อปของมันตอนแรกนะครับผมซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 13.3 นิ้วนะครับความละเอียด 2560 คูณ 1600 นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราแอดบอลจะมาเปรียบเทียบกับตัว Gen 10 กันบ้างดีกว่า มาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับผมทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบเจ้าตัว Core i5 Gen 8 กับตัว Core i5 Gen 10 นะผมบอกเลยว่า body ภายนอกเนี่ยแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมดูด้วยตาเปล่าแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับผมฝาหลังตัวเครื่องวัสดุอะไรเงี้ยโลโก้ Apple เหมือนกันหมดเลยนะครับผมขนาดไซส์เครื่องอะไรเนี่ยก็เท่ากันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเพื่อนๆคิดว่าตัวไหน Gen 8 ตัวไหน Gen 10 นะครับผมดูออกไหมเอ่ยตัวนี้จะเป็นตัว Gen 8 นะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Gen 10 นะครับผมคีย์บอร์ด layout อะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับขนาดลำโพงหน้าจอ blah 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 น้ำหนักเนี่ยก็เท่ากันด้วยนะครับอยู่ที่ 1.4 กิโลกรัมนะหน้าจออะไร panel ความละเอียดเท่ากันหมดเลยต่างกันแค่สเปคภายในเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างก็คือตัว Gen 10 นะครับก็คือตัวนี้นะครับผมตัว Gen 10 เนี่ยตัวพอร์ต Thunderbolt นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ช่องนะครับผมก็คือซ้าย 2 ขวา 2 นะครับแต่ตัว Gen 8 เนี่ยจะมีแค่ 2 ช่องนะครับผมก็คือทางด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับผมก็คือด้านนี้นะ มีด้านซ้ายอย่างเดียว นะครับส่วนตัว Gen 10 เนี่ยด้านซ้ายเขาก็มีมาให้เหมือนกัน และความแตกต่างอีกอย่างนะครับสำหรับเจ้าตัว MacBook Air ที่เป็น Core i5 Gen 10 นะครับผมด้านใต้ตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องดูดลมเย็นซ้ายขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีใต้แกนฝาพับอีก 2 อันด้วยกัน ซึ่งถ้าเป็นตัวที่เป็น Core i5 Gen 8 นะครับจะมีแค่ช่องระบายความร้อนอยู่ที่ด้านใต้แกนฝาพับ 2 รูเท่านั้นนะผมด้านข้างซ้ายขวาจะไม่มี เดี๋ยวคลิปถัดไปไอ้นี่บอลจะมาทดสอบกันดูนะครับระหว่าง MacBook Air ที่เป็น Core i5 Gen 8 ปะทะ Core i5 Gen 10 เนี่ยการใช้งานโดยรวมเนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะครับ